ครับ สวัสดีครับ กับช่องทางเคคัลเลอร์นะครับ
เอามารับรางวัลกันด้วยนะ
เหมือนเดิมนะครับ ร้านเคคัลเลอร์ วันนี้เรามาบุกที่สนามแข่งรถที่บ้านฉางใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับนักแข่งนะครับ ที่วันนี้รับรางวัลที่ 1 คือบอลบางนานะครับ บอลบางนา กับเจ้าของรถที่ชื่อ
ต้นครับ
ช่างทำรถคันนี้ทำเครื่องรถคันนี้ที่ได้รับรางวัลที่ 1 คือช่าง
ข้างน้ำสุพรรณครับ
นัทสุพรรณนะครับฮะ ก็คือไม่มีอะไรมากวันนี้มากับรถคันที่ได้ที่ 1 วันนี้ก็คือมีการพัฒนาโครงรถ มีการพัฒนาโครงรถกับสรีระรถ กับสรีระรถที่พัฒนามาจากโครงการรถแข่งเคคัลเลอร์ที่ตามกฎกติกาของ NGO แล้วก็ตามกฎกติกาที่ได้เข้าไปรับฟังกฎกันมา คือตามนี้ถ้าบอลมาบอกหน่อยเข้ามาเนี่ยว่ารถเป็นไงขี่แล้วเป็นไงทำโครงแบบนี้
ช่วงรถดีมากครับรถขี่ง่ายครับผม ช่วงดี
ของตัวแน่นไหม
ออกตัวแน่นครับผม
เนี่ย
รถดีครับผม
นี่แหละแล้วบอลทาง201เมตร กับทาง402เมตรหรือรถ1กิโลเนี่ยบอลสามารถขี่ได้เหมือนเดิมกันไหมครับรถคันนี้ในโครงลักษณะนี้
ใช้ได้หมดเลยครับสั้นทางยาวใช้ได้หมดเลยครับ
บอลฟันธงว่ารถลักษณะโครง body จากที่ทำจากร้านเคคัลเลอร์คือสามารถรถวิ่งได้ตั้งแต่201เมตรยันถึงรถโลก็วิ่งได้
ครับผม
เอาไปขี่ทริปได้ไหม
ขี่ได้ครับขี่วิ่งขี่ดีเลยครับ
เอาวิ่งดีเลยใช่ไหมแต่รับอย่างเดียวคือต้องการจากฟังจากปากคนขี่โดยตรงไม่ใช่แค่ว่าคนขี่เล่นอะไรอย่างนี้ก็คือว่าโครงไม่มีการง้องแงงถูกไหม
ไม่มีครับผมเราขี่ดีขี่แน่นครับ
รับประกันคือการย่อลงเข้ามาเนี่ยหนึ่งนะเครื่องทุกช่างผมกล้าพูดเลยเดี๋ยวนี้เก่งกันหมดเลยช่างแต่ละช่างเนี่ยตอนนี้มาแข่งอะไรครับแข่งสรีระกัน aero body กัน
ใช่ครับ
ยิ่งทำให้มันต้านลมได้น้อยที่สุดก็คือมันถือว่ารถคันนั้นอ่ะมันจะกินลมน้อยแล้วเวลามันจะดีกันลงกันไปจุดนะครับไม่ใช่ลงกันน้อยๆตามเวลาเนี่ย
กลับไปดู body เก่ารถผมจากเฟซน้าเขาได้ครับ
ใช่ มาดูไปตามดูได้กับเฟซผมได้นะครับเฟซไว้ทางร้านเคคัลเลอร์ได้ครับ
ย้อนกลับไปดูได้ครับ
กับการที่มาย่อกับไม่ย่อเนี่ยอันนี้เราฟังกันแล้วนะครับจากทีมแข่งแล้วนะครับ ทางนี้คือเจ้าของรถโดยตรงเลยเมื่อกี้ขี่แล้วด้วยขี่เองด้วยรุ่นสวครับรับที่2ไปครับ ตื่นเต้นไปหน่อยนึงแต่ไม่ตื่นเต้นผมว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามเขาต่อไปนะครับผมฝากด้วยนะครับติดตามช่องเคคัลเลอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ